สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้จะมานำเสนอเมนูเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดกรอบ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากเลย วันนี้เราก็เตรียมแค่เห็ดเข็มทอง แป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำปูนใส พริกไทยป่น เกลือป่น น้ำตาลทราย แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการผสมแป้งทอดกรอบสูตรนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็ดเข็มทองที่เราทอดออกมาเนี่ยกรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ อันดับแรกก็เทแป้งทอดกรอบลงไปก่อนค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด สี่ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้การผสมแป้งนี่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าอาจจะใช้เห็ดเข็มทองมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ สี่ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะคะ โดยการที่เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นอันนี้ตามชอบเลยนะคะ เผื่อบ้านไหนมีเด็กๆ อ่าไม่อยากใส่พริกไทยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมในส่วนแห้งอันนี้นะคะ ให้เข้ากันให้ดีเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่น้ำปูนใสลงไป อันนี้เราใช้ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำปูนใสเนี่ยจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าแช่เย็นจัดตามลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้นไปเหลวไปแล้วเราก็ค่อยเติมเพิ่มทีหลังได้ค่ะ การที่เราใช้น้ำเย็นจัดเนี่ยมันก็จะมีส่วนช่วยให้แป้งกรอบนานนะคะ อันนี้ต้องพยายามให้แป้งมันละลายให้หมดนะคะ บางทีมันจะยังเป็นเม็ดๆอยู่ เราก็ดูแป้งให้ออกเหลวๆนิดนึงนะคะ คือไม่ต้องให้เขามีความหนามากอะค่ะ เพราะเวลาเราชุบเนี่ยเราจะชุบแค่บางๆเท่านั้นเอง เนี่ยนะคะ ให้เทลงมาแล้วเป็นสายๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตั้งกระทะได้เลยนะคะ ค่ะ เราตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนจัดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอร้อนแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาปรับเป็นไฟกลางค่ะ ค่ะ เวลาเรานำลงชุบนะคะ เราก็จับช่อเล็กๆประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วเราก็นำลงชุบแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้แป้งไหลออกไปให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วค่อยนำลงทอดค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนก็ปรับเป็นไฟกลางแล้วก็นำลงทอดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นแรกที่ลงไปเนี่ยเขาก็จะ โดนความร้อนเยอะหน่อย เขาก็จะไหม้เร็วนะคะ ก็กลับเขานิดนึงค่ะ ค่ะดูพอเริ่มเหลืองก็นำขึ้นได้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดกรอบ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานแบบนี้เลย จะจิ้มกับน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทานเป็นเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดกรอบโรยชีสก็สามารถทำได้นะคะ เพียงแค่นำผงชีส โรยลงไปนะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ